เขื่อนน้ำอูน สวัสดี พี่เพื่อนน้อง FC ทุกท่าน วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ 11 กันยายน 2564 เป็นวันเสาร์ วันหยุดของทุกคนหลายๆคน นะครับวันนี้ก็ มีโอกาสดี กลับมาเยี่ยม พ่อเยี่ยมแม่ โอ้ปลา หน้าตีกบกระโดด แล้วก็เลยแวะมาดูที่เขื่อนน้ำอูน นะครับเพื่อ สำรวจดูว่า ปลากระสูบกัดหรือยัง โอ้ปลานิล ปลาอะไรวะนี่ สวยอยู่ นะครับก็มาดูเขื่อนน้ำอูน วันนี้ จะใช้การนั่งห่วงยาง ที่บนหัว ครับลอยไปตามน้ำ ดูสิว่าจะเป็นยังไง ส่วนชุด เป็นรอกอดีบาลัน 2015 นะครับ คันแล้วก็เป็นคันบิวเองอ่อนๆสายเป็น 0.6 ล็อกสแนปเป็นเบอร์ 0 นะ leader shock leader เป็น 30 ปอนด์นะ อาจจะใหญ่หน่อยเพราะว่า อุปสรรคมันเยอะ เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมว่า ผลประกอบการจะเป็นยังไง นะปลาวันนี้ เป้าคือ ต้องเก็บนะเพื่อให้แม่ทำอาหารตอนเย็นๆนะเดี๋ยวติดตามครับ ครับ ความจริงอยากได้แฟลตทูบ แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอประเทศไทยไม่ค่อยมีขาย เลยใช้ห่วงยางไปก่อน ดูซิว่าจะเป็นยังไง ไม้คือน้ำอูนครับ ตัวนี้อยู่หลังวัดดอยเทพนิมิตร นะครับก็มาดู นะครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง อากาศดีลมนิ่ง ส่วนปลาจะนิ่งไม่นิ่งนะ เดี๋ยวคอยดูกัน นะครับ สำคัญคือเสื้อชูชีพ มีด้วยแล้วก็อย่าลงลึก วันนี้ไม่ได้เอาเสื้อชูชีพมาครับก็ลงตื้นๆหน่อย ไม่ใช่ไม่ได้เอามาลืม เดี๋ยวคอยดูกันครับ ที่ใช้ห่วงยางเพราะว่า ตลิ่งมันมีหญ้า ตัวตลิ่งมีหญ้าเราก็ต้องเดินลงลึกไปหน่อย ครับจำเป็นต้องใช้ห่วงยาง ถ้ามีเรือก็โอเคครับน้ำขยับขึ้นหน่อยนึง ถ้ามีเรือยิ่งดี แต่ว่าสำหรับ งบน้อย ไม่มีเรือก็ใช้ห่วงยางก็โอเค ครับเคยใช้อยู่ข้างหนึ่ง ก็ใช้ได้ดี สำหรับเหยื่อวันนี้ครับ ก็จะมี2แบบ คือแบบมีลิ้นกับแบบไม่มีลิ้น แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของ ตัวเบ็ด พยายามใช้ single hook เพราะว่า หญ้ามันยังมีอยู่ นะครับมันมีหญ้ามีอะไรอยู่ก็ ใช้แบบ single hook เพราะว่า มันจะได้ไม่ติดกับสวะ เหยื่อก็จะ สร้าง action ได้ดี นะครับ single hook ตอนนี้ก็มี นาหลายคนทำ ขายแล้วก็ดูหรือไม่ก็ทำเองครับง่ายๆคอยติดตามครับ สำคัญคือสวิงด้วยนะครับ เดี๋ยวเบ็ดมันจะเกี่ยวยาง เดี๋ยวจัดที่ให้ดีก่อน โอเค ก็อย่าลงลึกมากนะครับ ข้างล่างยังเป็นสลายอยู่ มองเห็นไหม ปักไม่ได้ครับลึกเกินไป ขยับมาใช้ sinking ครับ sinking ก็แล้วแต่ เบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก ก็ไล่ๆดู single hook เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้แห้วครับ ขยับมาอีกหมาย หนึ่งเป็นหมายสวนปาล์มเขาเรียกว่า ลองเปลี่ยนอุปกรณ์ดู เป็นอาบู 2504 ครับ คันก็ ทำเองเหมือนเดิม สาย 0.6 ช็อคหน้าก็30 ปอนด์ น้ำเหยื่อ sinking minnow นะครับเบ็ด single hook เดี๋ยวเราให้ ลงไม้นี้ดู นะครับ ไม้ค่อนข้างหายาก เพราะว่า น้ำท่วมหมด พอน้ำท่วมหมดปลามันก็ไปได้ทุกที่ นะ ส่วนมากฤดูนี้ปลามันก็จะไปต้นน้ำ แต่เราก็มาดู ว่าธรรมดา ตอนต้นกันยาเนี่ยปลาก็จะเริ่มกัด นะปลาเริ่มกัดเหยื่อ แต่ปีนี้น้ำแห้ง น้ำอูนเนี่ย ไม่ขยับขึ้นทันทีนี่เพิ่งขยับขึ้น <coughs> ลองดู ไม้นี้เสร็จแล้วก็จะทานข้าว นะครับ ฝั่งโน้นนะเป็นถนน นะครับ ตรงข้ามเป็นถนน สันเขื่อนน้ำอูน นะครับเป็นถนนเป็นสันเขื่อน <coughs> เป็นสปริงเวย์ เขาเอื้นว่าปากกระโถน นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดู ล่องน้ำ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ คนที่ทำก็ต้องว่ายน้ำแข็งหน่อย เสื้อชูชีพอะไรต่างๆก็ต้องพร้อม อเดบารันชอบเบาอยู่ครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับผมดูท่าแล้วมันไม่ถึก มันต้องเป็นรอกกลมอเดบารันเนี่ยเป็น รอกคุณนาย ผมต้อง แน่นๆ แบบไทยบ้านไทยบ้าน ชอบ ตาบูก็โอเคครับ ระยะก็พอได้ จัดท่านั่งนิดนึง โอเค อาบูก็จะมีเสียงนิดนึงเพราะอายุเขาเยอะแล้วครับ ไม่ใส่ถุงมือ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย หลุดมือครับ ลอกจมน้ำกว่าจะหาเจอ ดังนั้นเนี่ย มันไม่กระชับ ก็เลย ไม่ใส่ถุงมือ โดนแล้วครับ มีตัว ไซส์เล็กครับอุ้ยกดโอ้ กดครับกด มีตัวครับมีตัว ก็โอเคนะครับ โอเคอยู่ กระสูบน้ำอูนก็ประมาณไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้เก็บนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ต้องเอาไปทำอาหาร มันเป็นกระสูบจุดดังนั้นไซส์นี้ก็ใหญ่แล้ว สีทองสวยงามมาก สีทอง เป็นพ่อน้ำครับ โอเค หาตัวต่อไปครับ โดนอีกตัวแล้วครับ โอเคไซส์สวย ไซส์สวย สวยมากครับ ข้อดีของ single hook คือเต็มปาก เต็มปากทุกตัว ก็ ไซส์โอเคอยู่นะครับ